วิ่งเข้าไม้ได้ หลุดไปเนี่ยวนมาที่เดิม
เอออย่างนี้ได้เหรอ
หลุดอะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับดบดล tutorial ใน part ที่ 3มั้ง ใน part ที่ 3 แหละ <laughs> ก็มีคนขอผมมาเยอะนะครับว่าพี่ช่วยสอน การ 360 องศาหน่อยหรือคนไทยเรียกว่า 72 นะครับ ก็คลิปนี้ผมก็คงจะสอน 360 หรือ 72 เนาะ หรือ การ spin ต่างๆที่ทำให้หลบการโจมตีของ killer ได้นะครับ อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเป็นทักษะที่ต้องหัดกันนะ เขาเรียกอะไร ต้องหัดแบบว่าหัดให้คุ้นมือเนาะ และผมก็ยังไม่ได้ทำชำนาญขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ สอนได้นะ แต่ว่าการที่จะทำชำนาญน่ะ ต้องอยู่ที่คุณแล้วแหละว่าคุณจะ ฝึกเยอะฝึกน้อยขนาดไหน เอาเป็นว่าเริ่มเลยแล้วกัน ตอนแรกเราเข้าเกมมาเนาะ เราไม่ต้องรอห้องนะ คือแบบเราเข้ามาแล้วเราก็กดที่ เตรียมเริ่มนะฮะ ฝั่งซ้ายนี้ตัวผมบังอยู่แป๊บนึงนะ เตรียมเริ่มตรงนี้นะครับ กดเตรียมเริ่มไปเลย เล่นคนเดียวนะฮะ แล้วก็กด เรียนรู้วิธีการหลบหนีนะครับ กดเข้าไปเลย โอเค เราก็เข้ามาหัดคนเดียวในห้องฝึกสอนเลยนะ คือแบบเราไม่ต้องไป ลำบากเพื่อนร่วมทีมหรือว่าอะไร การที่จะหัด 72 ก็คือ จะมี 2 แบบนะครับ ในเริ่มต้นนะก็คือ W A S D นะครับ สามารถดูที่คีย์บอร์ดฝั่งขวาผมได้นะ W A S D นะครับ นี่คือการ หมุน 72 แบบทวนเข็มนะ หรือจะมีอีกแบบก็คือ W D S A นี่คือตามเข็มนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่แต่ละคนนะว่าคุณถนัดแบบไหน คุณจะถนัด W A ก็ได้หรือ W D แต่สำหรับตัวผมจะถนัด W A นะครับ ให้คุณกดชิปนะ การเริ่มให้คุณกดชิปค้างอย่างนี้ W A S D นะครับ เป็นอย่างนี้ คือเราไม่ต้องกดเร็วมากนะ ทำอย่างนี้ไปก่อนนะครับให้มือคุ้นชินนะ แล้วถ้าเราทำได้มันจะเป็นยังไงมันจะเป็นอย่างนี้เลยคุณดูสิ มันจะหมุนเป็นวงกลมสวยๆอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณทำเร็วไปมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม ถ้าคุณกดเร็วไปปุ๊บตัวละครมันจะยึกยักนะครับจะกดไม่ไปนะ มันจะกดไม่ไปและการจะทำ72เนี่ยมันไม่ smooth แล้ว killer เนี่ยจะตีคุณได้นะ ทำไมถึง killer จะตีได้ เพราะเราทำอย่างเงี้ยใช่ไหมตัวเรามันไม่หมุนไงทุกคนดูดิ ตัวเรามันไม่หมุนนะเห็นไหมมันอยู่กับที่ ให้คุณ เริ่มต้นจากการ WASD หรือ WDSA ให้มันหมุนสวยๆอย่างนี้ก่อน นี่คือหัวข้อ หลักของการทำ360 หรือ 72 นะครับ Shift WASD อย่างนี้นะ ให้มันหมุนแบบ สวยๆไม่ใช่แบบ เรากดเร็วเห็นไหมกดเร็วมันก็จะแบบตึกตักตึกตักตัวละครมันก็จะไม่ไปนะครับ หรือว่าถ้าเรากดช้าไป วงหมุนน่ะมันจะเป็นแบบวิ่งอ้อมแทนมันจะไม่หมุนอยู่กับที่อย่างนี้นะให้มันหมุนอยู่กับที่อย่างนี้นะ ถ้าเรากดช้าไปไหมมันจะวิ่งอ้อมแทนครับตัวละครมันจะวิ่งเป็นวงกลมมันไม่ใช่แบบ spin นะเนี่ยอันนี้เขาเรียก spin แต่อันนี้เนี่ยเขาเรียกวิ่งเป็นวงกลม เนี่ย ในเมื่อคุณทำจนชินแล้วนะครับ ให้คุณ สะบัดเมาส์ ไม่ใช่สะบัดเมาส์เขาเรียกว่าลากเมาส์นะให้คุณลากเมาส์ ถ้าคุณ ทำทวนเข็ม คือ WASD ให้คุณลากเมาส์ไปฝั่งขวา ขวาออกล่างนะครับขวาแบบ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะดูการลากผม ขวาออกล่างเป็นมุมทะแยงลงนะครับทะแยงลง ทะแยงลงนะ ทำไมถึงต้องทะแยงลง ถ้าคุณลากขวาอย่างเงี้ยปุ๊บ มันก็จะได้นะแต่ว่าการ spin มุมกล้องอ่ะมันจะติดเขาเรียกอะไร มันจะทำให้แอนิเมชันของตัวละคร ไม่ smooth นะครับไม่ smooth นะเห็นไหมมันจะเร็วไป ถ้าเราลากลงข้างล่างเนี่ยมันจะแบบอย่างนี้ใช่ไหม มันจะเป็นมุม เขาเรียกอะไร มุมสูงนะมุมสูงแล้วก็หันขวา ถ้าเราลากขวาเฉยๆมันจะเป็นมุมนี้มันก็ได้แหละถ้าจะว่ามันได้ไหมมันก็ได้แหละครับแต่ว่า ถ้าลากลงอ่ะมันจะ ถ้าขวาลงนะขวาลงมันจะดู smooth กว่าใช่ไหมทุกคน ให้คุณฝึกอย่างนี้นะครับ W A S D แล้วก็สะบัดเมาส์นะ สะบัดเมาส์ตอน D นะฮะ W A S D ซึบสะบัดเมาส์ W A S D ปุ๊บสะบัดเมาส์นะฮะ คือปล่อย D ปุ๊บสะบัดเมาส์นะ W A S D ปุ๊บอย่างนี้ W A S D ปุ๊บ W A S D ปุ๊บ หรือ ถ้าคุณ W D S A เป็นตามเข็มนะ W A W D S A สะบัดเมาส์ซ้ายนะ D S A สะบัดเมาส์ซ้ายอย่างนี้ครับ อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ แต่ว่าส่วนตัวผมจะไม่ชำนาญด้านนี้นะ ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วแหละว่าคุณจะชำนาญด้านไหน อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าทางที่ดีก็ฝึกไว้ เขาเรียกว่า2ทางเลยดีกว่า เพื่อเวลาเราแบบ ถ้าเราไปหลอก killer ยังไง ถ้าเราหลอก killer แล้วเราหมุนในทางเดียว killer เขาจะจับทางเราได้นะครับ แล้วเขาก็จะสะบัดเมาส์มาฝั่งที่เราทำบ่อยๆนะ ซึ่งถ้าเรา สะบัดปุ๊บ แล้วเราก็มาสะบัดอย่างนี้ปุ๊บ killer เขาจะงงนะครับ ก็ควรฝึกทั้ง2ทางแหละ แต่ต้องมีทางหนึ่งที่เราถนัด อันดับแรกคือวิ่งหมุนเป็นวงกลมอย่างนี้นะ พอวิ่งหมุนเป็นวงกลมปุ๊บสะบัดตอน D นะครับ อย่างนี้นะ หรือสะบัดตอน A นะ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ ถ้า คุณ ลนเวลาโดนไล่แล้วคุณลนนะมันจะไม่ไปเว้ย มาดูนะถ้าโดนไล่แล้วเราลนทำไงเรากดปุ่มเร็วมากปุ๊บปุ๊บเห็นไหมตัวละครจะอยู่กับที่เลยมันจะไม่เป็นวงกลม แบบกว้างๆนะครับ ปุ๊บเนี่ยตัวละครเราอยู่กับที่เลยเนี่ย ดูตรงนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม จุดสังเกตคือผมจะยืนบนหญ้านี้นะ แล้วมันก็จะอยู่กับที่นะครับอย่างเงี้ยเห็นไหม เหมือนทำเหมือนไม่ได้ทำอ่ะแล้ว killer เราก็จะตีโดนนะครับ คุณต้องใจเย็นๆอย่าลนแล้วกดปุ่มให้เป็นจังหวะถ้าคุณกดปุ่มเร็วแล้วคุณลนมันก็จะอยู่กับที่อย่างนี้นะ คุณต้องค่อยๆกดเป็นจังหวะอย่างนี้แล้วก็สะบัดอย่างนี้นะครับไม่ต้องลนนะไม่ต้องลนแบบไม่ต้องกลัวแบบว่า ต้องกดเร็วๆไม่งั้น killer จะฟันไม่ทันไม่ใช่มันต้องกดเป็นจังหวะนะครับ คุณกดช้าๆก็ได้ killer ยังไงก็ฟันไม่โดนนะครับ เมื่อคุณฝึกจนชินแล้วนะครับ ให้คุณมาฝึกการวิ่ง มองหลังเพราะส่วนมากคนวิ่งมองหลังอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าคุณวิ่งมองหลังไปแล้วนะ ถ้าคุณวิ่งมองหลังเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ถ้าคุณ AS อย่างนี้ใช่ไหมเอาผมฝึกตอนวิ่ง AS ก่อนนะ AS อย่างนี้ ให้คุณมา S A S D W ปุ๊บ งงไหมงงไหม <laughs> งงใช่ไหมเอาใหม่ เมื่อคุณวิ่งมองหลังอย่างนี้ ให้คุณกด A ค้างแล้วก็ S D W ไม่ต้องงงครับ คือถ้าเราวิ่งหน้าเรา A S D W ใช่ไหม W A S D W อย่างนี้ แต่ถ้าเราวิ่งหลังอ่ะมันจะเป็น S A S D W คือมันจะสวนทางกันนะครับ คือเปลี่ยน W เป็น S นะ เหมือนกับทางถ้าเราวิ่งถอยหลังก็จะเป็น S ถ้าเราเดินหน้าก็จะเป็น W เนาะ วิ่งมองหลัง killer อย่างนี้ปุ๊บ เหตุผลที่ต้องกด A ก่อนใช่ไหม เราจะหมุน 72 ไปทางขวาอย่างนี้เนาะ แล้วเราต้องกด A เพื่อให้ตัวละครเรามัน movement ไปทางนี้ แล้ว killer เนี่ยก็จะตีมานะครับ ตีมาฝั่งนี้ แต่ว่าที่จริงอะเราหมุนมาฝั่งนี้ไง เราหมุนมาฝั่งนี้แล้ว killer เขาไปตีฝั่งนู้น มันก็ไม่โดนเราอยู่แล้วครับ เข้าใจเนาะ คือวิ่งมาปุ๊บ A โยก แต่ที่จริงเรามา S D W อย่างนี้ปุ๊บ เขาจะตีตอนเราโยกไปฝั่ง A ครับ แล้วเราก็หมุนมาทาง D เนาะ ไม่งงเนาะ ไม่งง A S D W ปุ๊บ เนี่ย หรืออีกทางหนึ่งก็คือ ถ้าคุณวิ่งมาทาง D อย่างนี้ D ให้ตัวละคร movement มาทางนี้นิดนึง S A W ปุ๊บสะบัด ไม่ยากครับ ไม่ยาก ลองหัดดูนะฮะ สะบัด ถ้าวิ่งมาข้างหลังให้สะบัดตอนไหน ให้สะบัดตอน W ครับ วิ่งมาทางหลังนะ ปึ๊บ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ killer นะครับ ว่าเขาจะจับทางเราแล้วก็สะบัดเมาส์ตามทันได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณหัด 72 น่ะ ให้ทำให้มันคล่องๆนะครับ แล้วก็ผมจะบอกว่า การที่ 72 น่ะ การที่เราสะบัดครั้งเดียวน่ะ killer เขาสะบัดเมาส์ทันครับ ทำยังไง killer ถึงจะสะบัดเมาส์ไม่ทัน ก็คือคุณต้องทำ 360 หรือ 72 2 ครั้งติดนะฮะ 2 ครั้งติดก็คือ วิ่งมาปุ๊บ A S D W ปุ๊บ แล้วก็อีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะ ปุ๊บ ปุ๊บ 2 รอบนะครับ ตอนแรกคุณทำรอบเดียว ปุ๊บ killer เขารู้ทันนะ เขาจะสะบัดตีเราโดนถ้าเราทำรอบเดียว แต่ถ้าเราทำ2รอบเนี่ย มันจะหมุน2ครั้ง และ killer เขาจะสะบัดเมาส์ไม่ทันนะครับ แต่ข้อเสียก็คือคุณจะเสียเวลาในการเข้าแมส ก็คือว่าคุณจะไม่สามารถวิ่งเข้าแมสเพื่อฉีกได้ แต่ว่าคุณจะไม่โดนตี เมื่อคุณสะบัด2ครั้งอย่างนี้ปุ๊บ 2ครั้งอย่างนี้ ใช่ killer ตีไม่โดน แต่ว่าคุณก็อยู่แถว killer ที่เดิมอยู่ดี เนาะ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะ ยื้อเวลาได้อีกสักประมาณ3วิก็โอเคอะไรเงี้ย คือถ้าคุณชินกับการสะบัด1รอบแล้วนะ คุณก็ต้องมาหัดสะบัด2รอบนะครับ หัดไปเรื่อยๆ หัดเป็นแบบ2รอบ 3รอบ 4รอบติดก็ได้นะ สำหรับตอนหัดนะครับ แต่ว่าถ้าตอนไปจู้จริงแค่2รอบก็พอ 2-3 รอบก็พอนะ เวลาสะบัด อย่างนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ หัดไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็จบบทเรียนกับการ 360 หรือ 72 โดยมาตรฐานนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนใน step ต่อไปนะครับ ก็คือมี Aaron tech แล้วก็ Moonwalk Aaron tech แล้วก็ Moonwalk แล้วก็มี spin ไฟฉายนะทุกคน มี spin ไฟฉายด้วยนะ การ Aaron tech ทำยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดู แต่ว่า ผมก็ยังทำไม่ชำนาญนะฮะ Aaron tech มันทำยาก การที่คุณ Aaron tech ก็คือ การที่คุณ Moonwalk แบบ หันจอไปด้วยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้คือการ Aaron tech นะ ข้อดีมันคืออะไร ข้อดีมันเหมือน Moonwalk ครับ แต่ว่า killer จะแบบ เห็นตัวเราสะบัดไปมาอย่างนี้นะสะบัดไปมาอย่างนี้อยู่กับที่ ไม่ใช่อยู่กับที่ดิ สะบัดหน้าตรงอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเดินถอยหลัง ซึ่ง killer เนี่ยจะไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเราจะ ตกลงเราจะหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะครับ มันสามารถเอาไป combo กับ 360 ได้นะ มานี้นะครับ แล้วก็สะบัดปุ๊บปุ๊บ วิธีทำก็คือ Aaron tech นะ ให้คุณหมุน 1 รอบ WASD WASD ปุ๊บ พอกลับมา ครับ WASD แล้วก็มากด S นะ WASD กด S S เสร็จแล้วก็มา S D A D A D A อย่างนี้นะครับ S D A D A นะ กด S ค้างไว้เลยนะฮะ แล้วก็ ถ้ากด A ให้หมุน ให้ลากเมาส์ไปฝั่งซ้าย กด D ลากเมาส์ไปฝั่งขวานะครับ ไม่งงเนาะ S A D พร้อม คือลากเมาส์พร้อมกดปุ่มอะฮะ กดปุ่ม A ก็ลากเมาส์ฝั่งซ้าย กดปุ่ม D ก็ลากเมาส์ฝั่งขวาเนาะ หมุนหนึ่งรอบ S A D A D อย่างนี้นะครับ ถ้าเรามีไฟฉายมันจะช่วยในการทำได้ง่ายขึ้นมากๆ แต่ว่า ผมอยากหัดแบบไม่มีไฟฉายมันจะได้แบบ ไม่ต้องพึ่งตัวช่วยเยอะเนาะ ประมาณนี้นะครับนี่ อันนี้มันจะอธิบายยากหน่อยๆนะครับ ก็คือมันต้องใช้ ความเคยชินในการจับมากกว่า หมุนหนึ่งรอบกด S S ค้างนะครับ A D A D สะบัดเมาส์ไปตามกดปุ่มนะ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ จะทำให้ killer ไม่สามารถ เดาทางเราได้นะ ถ้าเราทำชำนาญแล้ว เราก็จะมาทำประมาณนี้แล้วก็สะบัดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ72ต่อ นะ อีกทางหนึ่งก็คือ W D S A W แล้วก็ S A D A D เหมือนเดิมนะ ก็เหมือนกันแต่ว่าเราเปลี่ยนฝั่ง ผมทำไม่ถนัดเนาะ จะทำฝั่งนี้ให้ดูคร่าวๆ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ครับ คือเราจะ moonwalk ถอยหลังแบบสะบัดจอนะ ตัวเรามันก็จะแบบประมาณนี้นะครับ ตัวเราแต่ว่ามันจะเดินถอยหลังไง killer ก็จะงงจะซ้ายหรือขวาวะ จะซ้ายหรือขวาวะ แล้วเราก็สะบัดปุ๊บปุ๊บ เนาะ เวลาเขาตีมา การ moonwalk นะครับ การ moonwalk เนี่ยจะคล้ายๆ Aaron tech นะครับ แต่ว่าไม่สะบัดมุมกล้องนะ หมุนเหมือนกันเลยนะ หมุนเหมือนกันปุ๊บ นี่นะครับ แต่ว่าเราต้องใช้ใน ใช้ความชำนาญในการกดให้มันเท่ากันนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ติดนะ หมุนหมุนหนึ่งที อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ หมุนหนึ่งที S แล้วก็ AD AD แบบให้มันเท่ากันอย่างนี้นะครับ ถ้าเรากดพลาดแม้แต่นิดเดียวนะ การ moonwalk เนี่ยมันจะเสียจังหวะนะครับ เห็นไหมตัวละครมันก็จะหันเลย ซึ่งการ moonwalk มันก็ยากสำหรับผมนะ เนาะการ moonwalk กับการ Aaron tech จะคล้ายๆกัน อยู่ที่สะบัดมุมกล้องหรือไม่สะบัดนะฮะ ประมาณนี้นะครับ การ moonwalk แล้วการ spin ไฟฉายหรือการ spin 180 ยังไง การ spin 180 ก็คือ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างฝั่งทวนเข็มนะครับ วิ่งถอยหลังมา A S D W แล้วก็ A พร้อมกันอย่างนี้ เห็นไหม W A S D W W A ค้างแล้วก็ลากเมาส์ไปฝั่งซ้ายนะฮะ มาปุ๊บ A S D W ฟืบ ไป มันจะเป็นการ spin มุมกล้องอย่างนี้นะครับ แล้ว killer จะมองเป็นยังไง killer จะมองเป็นเราอยู่อย่างนี้ แต่ว่า เรา spin ตัวตรงเป็นครึ่งวงกลมอย่างนี้นะครับ A S D W ฟืบ แล้วก็72ต่ออีกได้ นะครับ เหมือนกับการ spin 180 เนี่ย มัน จะหลอก killer ในการ เหมือนเราวิ่งไปฝั่งนี้แบบโดยตรงเลยนะ แต่ที่จริงเรา spin ตัวตรงมานี่ จะคล้ายๆ 72 ยึกมาฝั่งนี้นะ แต่ว่า 72 ยึกมาฝั่งนี้มันแค่นิดเดียวไง แต่ว่าอันนี้มัน spin ตัวแบบ ตัวตรงนะครับทำให้ killer สับสนพอสมควร หรือจะฝั่งนี้ D S A W ฟืด ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่คนถนัดนะ ทุกคนก็คงจะสังเกตเนาะว่าการ spin 180 เนี่ยมันจะแบบลากตัวละครแนวตรงอย่างนี้ นี่นะ ลองไปหัดกันดูนะครับ ถ้าทำไม่ได้หรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมบอกผมได้ในคอมเมนต์นะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับ แต่ว่าผมก็ว่า ผมก็คงจะอธิบายให้ละเอียดที่สุดในคลิปนี้ เพราะว่าอยากให้ทำให้มันแบบกระจ่างเนาะ ครับก็มาต่อที่ไฟฉายนะฮะ ไฟฉายการ spin การ spin ไฟฉายก็มีเขาเรียกว่า Aaron tech นะครับ Aaron tech เนี่ยจะเป็นการใช้ไฟฉายเนาะ ตอนแรกจะเป็น ASD อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็อย่างนี้เนาะ แต่การ Aaron tech ใช้ไฟฉายก็คือ วิ่งหันหลังมาปุ๊บ แล้วก็อย่างนี้เลยฮะ วิ่งกด S S ค้างอย่างนี้เลยนะ กด S ค้างอย่างนี้เลย ติ๊กไฟฉายปุ๊บ มันจะหันหน้าไปฝั่งนี้ เข้าใจกันเนาะ S ค้างปุ๊บ แล้วก็อย่างนี้เลย โอเคเนาะ กด S ค้าง แล้วก็พอติ๊กทีนึง ติ๊กไฟฉายทีนึง แล้วให้เรา AD AD เลยนะ AD พร้อมสะบัดจออย่างนี้เลย เนี่ยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ นี่คือการ Aaron tech แบบใช้ไฟฉายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการ spin 180 แบบใช้ไฟฉายทำยังไง เหมือนกันครับ คือวิ่งมาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเรากด A ถ้าเราจะทวนเข็มนะ วิ่ง S มากด A พร้อม S แล้วก็ติ๊กไฟฉาย แล้วก็ spin นะครับ อย่างนี้ A S A S แล้วพร้อมลากเมาส์ไปฝั่งซ้ายนะฮะ กดปุ่มไหนให้ลากเมาส์ไปฝั่งนั้นนะครับ S วิ่งยาว A ติ๊ก ลากเมาส์ไปฝั่งซ้ายแล้วก็หมุน 72 ต่อนะ ประมาณนี้นะครับ หรือจะฝั่งขวาก็กด D ติ๊กแล้วก็ลากขวาแล้วก็สะบัดนะ D ลากขวาแล้วก็สะบัด แต่ผมทำฝั่งนี้ไม่เป็นนะครับ มันอยู่ที่คนหัดเนาะ D ติ๊กลากสะบัด ประมาณนี้นะครับ การทำติ๊กไฟฉายของ 180 spin นะ พอเข้าใจเนาะ การใช้ไฟฉาย คือติ๊กก่อน spin ทุกครั้งครับ ไม่ว่าจะท่าไหนนะ ประมาณนี้นะครับ คือติ๊กแล้วก็หมุนอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะครับ จะทำได้นะ Nurse ก็ทำได้ตัวไหนก็ทำได้นะฮะ Nurse เนี่ยต้องกะจังหวะ blink นะ ก็เจอกันในคลิปหน้าครับ อยากให้ผมสอนอะไรก็บอกได้นะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ request เข้ามาเยอะพอควรเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆ แล้วก็ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่าน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
พี่บอสไปพี่บอสไป ติดบอส ไปไหนไม่รู้ผมไปหาพี่บอส กูเฝ้าแล้วกูเฝ้า นี่อยู่นี่อยู่ พี่บอสอยู่กับพี่บอสใช่ไหม ใช่แหละ
โอ้ มีชะงน what the fuck
บอกแล้วว่ามีทางออกให้ฟังนะให้ฟังนะ ไม่กล้าอะไรกันเลยพี่บอสนะ